สวัสดีครับพบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับ จากหน้างานจริงนะฮะ ให้มาดูวิธีแนวทางในการเดินท่อหลบรางรินน้ำนะครับ แบบที่ท่านก็ทำเองได้นะฮะ เป็นสาระน่ารู้ที่น่าจะศึกษานิดนึงนะครับ อันนี้เป็นงานจริงๆที่ผมได้มาทำให้ลูกค้าแห่งหนึ่ง เขาทำเป็นรางรินต่อระหว่างบ้านสองหลัง แต่นี่ปัญหาคือต้องเอาไฟให้มาอยู่อีกคันหนึ่ง เขาถามว่าให้ผมทำท่อ จะทำยังไงให้ไฟอยู่ตรงนี้ให้มันดูสวยโดยที่ไม่นั่นกับบ้านเนาะ ไม่ดูเกะกะละกะ คือมีช่างคนหนึ่งเขาเอาท่ออ่อนมาเดินอ้อมแล้วกลมๆเขาบอกเขาไม่สวยเขาให้ผมแก้ให้ วิธีแก้ของผมก็เนี่ยฮะตั้งบล็อกเสร็จแล้วทำท่อหักมุมหักหลบ ยึดแคมกำปูแล้วมาอีกฝั่งหนึ่งตั้งบล็อก นะฮะ ผมก็ทำแบบนี้นะครับ เนาะ ความพอใจของลูกค้าคืออะไรที่แบบเป็นอะไรที่แบบ คือลูกค้าพอใจผมก็โอเคฮะ ก็ดูเป็นแนวทางในการทำว่าทำแบบนี้แล้วโอเคฮะมันอาจจะไปดูไม่ละเกียดละกะตา แต่ถ้าเป็นลักษณะท่ออ่อนโค้งมาเลยเนี่ยมันอาจจะดูแบบไม่สวยประมาณนี้นะฮะก็ให้ทุกคนดูเป็นแนวทางในการทำเฉยๆนะครับ ผมใช้ท่อในการดัดหลบ นะฮะแล้วก็ตั้งบล็อกสองฝั่ง นะครับแนวทางนะครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ